น้ำที่ดีที่สุดที่ควรทานหลังตื่นนอน ถ้าพอสอคนไหน ผิวแห้งกร้านผมร่วง คันหนังศีรษะ หัวเป็นรังแค ใช่น้ำเปล่า ชา หรือกาแฟ ใช่ไหมนะ บอกเลยว่าน้ำนี้เป็นน้ำที่ดีต่อผิวมาก นั่นก็คือน้ำ celery ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าครื้นชายนั่นเอง ถึงแม้ว่าน้ำนี้เนี่ยจะเหม็นเขียวและกินยาก แต่บอกเลยนะคะพอสอทุกคนมันดีต่อผิวและเส้นผมของเรามากค่ะ เพราะน้ำ celery ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นและเปล่งปลั่ง เนื่องจากว่า celery เนี่ยมีน้ำเป็นจำนวนมาก ซึ่งช่วยสามารถเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว และลดการเกิดผิวแห้ง ช่วยลดริ้วรอย ช่วยลดรอยแดง และสิวจากการอักเสบได้ด้วยค่ะ แล้วสาวๆ คนไหนนะคะที่ชอบทำสีผม หรือมีปัญหาผมร่วงผมขาดเนี่ย แนะนำให้ดื่มน้ำ celery เลยค่ะ เพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามิน เอ ช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยเงา มีน้ำหนักแล้วก็สวยแบบนี้ค่ะ ลดการหลุดร่วงได้ดีมากเลยล่ะค่ะ พอสอคนไหนที่ดื่มน้ำผักเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย แนะนำให้ add on celery เข้าไปเพิ่มเติมบอกเลยว่า ดีมากค่ะ ถ้าอยากสวยๆ หุ่นดีๆ หุ่นเผ็ดๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องมินไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมินค่ะ แล้วปีนี้เราจะเผ็ดไปด้วยกัน เย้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  ว้า